สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ทักทายยามบ่ายนะคะ สวัสดีวันที่ 11 นะคะวันนี้ค่ะ วัน อังคารที่ 11 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ยามบ่ายนะคะตอนนี้ค่ะ วันนี้พบเจอกับพี่อ้อยในไลฟ์สดนะคะ ที่สงวนพงษ์แทรกเตอร์ค่ะวันนี้ค่ะที่โชว์รูมเลยจ้ะ วันนี้พามาชมรถสวยๆค่ะแก๊งหัวเหลือง มาชมรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์แก๊งหัวเหลืองค่ะตรงนี้ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ยค่ะ สำหรับที่เห็นในภาพนะคะเป็นรถ TT 3.50 ค่ะ คันที่ 1 คันที่ 2 แล้วก็ถัดไปนู่นคันที่ 3 ค่ะ ถัดไปด้านโน้นนี่คือคันที่ 3 นะคะ แล้วก็ถัดไปอีก ถัดไปเรื่อยๆค่ะแก๊งหัวเหลืองเหมือนกันแต่เป็น TT 4.65 นะคะค่ะ TT 4.65 ค่ะวันนี้ค่ะ จะเตรียมส่งมอบลูกค้าค่ะตั้งแต่ต้นเดือนยังไม่ได้ส่งมอบลูกค้าเลยอุ้ยทำไมพี่อ้อยขายไม่ได้เลยอ่ะเดือนนี้ <laughs> แต่รถเต็มร้านเลยเต็มรถเต็มสต็อกเลยจัด บอกรอลูกค้า <laughs> จัดรอลูกค้านี่ไม่รู้กี่คันแล้วนี่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เลิกค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวเริ่มวันที่ 13นี่แหละค่ะเริ่มจะส่งลูกค้าค่ะ สำหรับที่เห็นนี่ก็ด้านขวามือนะคะที่เป็นโครงหลังคา safety ค่ะก็จะเป็น TT 4.65 ค่ะ TT 4.65 สำหรับตัวนี้ค่ะ TT 3.50 ค่ะแต่หลายท่านคงจะสงสัย ว่าเอ๊ะ TT 3.50 คันนี้ทำไมเหมือนมีอะไรตุ๊กตาค่ะทำไมล้อเหมือนมันเก่าๆ ทำไมมันไม่มีดอกยางค่ะอันนี้เป็นรถมือสองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถมือสองค่ะ TT 3.50 คันนี้นะคะ สวัสดีนะคะทักทายทุกท่านนะคะ จะเห็นในภาพคัน ที่จอดอยู่ข้าง TT 4.65 ตัวนี้คือรถ TT 3.50 มือสองนะคะ แต่จัด ให้ลูกค้านี่เหมือนรถใหม่เลยค่ะ ตอนที่จอดอยู่เป็นรถมือสองนี่ใครมาเห็นก็ เหมือนจะมองผ่านเหมือนจะมองข้าม <laughs> เหมือนจะมองผ่านเหมือนจะมองข้ามค่ะ แต่ทางร้านทางพี่อ้อยนะคะ ก็บอกว่าจะจัดให้ลูกค้าค่ะ ให้สภาพใหม่เลยค่ะ แต่ว่าก็คือจะ จัดให้ภายนอกนะคะ ให้เป็นสภาพใหม่แต่เครื่องอะไรไม่ได้ทำนะคะ เพราะรถคันนี้นี่ 1,300 ชั่วโมงค่ะ 1,300 ชั่วโมงค่ะ รถลูกค้านำไปใช้เมื่อตอนปี 63 ค่ะ ปี 63 แล้วก็ได้กลับคืนมาสู่ร้านเมื่อตอนต้นปี 64 ค่ะ ทีนี้ลูกค้าก็อยากได้รถราคาเบาๆ แล้วก็แนะนำว่านี่นะมีรถมือสองค่ะ 1,300 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าก็ จะขายให้โดยที่ว่าจัดแต่งให้ลูกค้าค่ะ เช็ครั่วซึมค่ะ เปลี่ยน สายไฮดรอลิกเปลี่ยนอะไรให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก็จัดแต่งค่ะ ขัดสีขัดอะไรใส่หน้ากระจังให้ค่ะ ทีนี้เนาะเดี๋ยวชมโชว์ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็ทำแล้วก็จะเห็นโฉมแบบนี้ค่ะ ก็หลายท่านมองก็จะบอกว่าเอ๊ะรถใหม่หรือเปล่าค่ะ ก็บอกแล้วบอกว่าพี่อ้อยใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ทำตามคำสัญญาค่ะทำตามคำสัญญาเนาะค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับผานไถก็ ให้ลูกค้าแบบเหมือนผานใหม่เลยค่ะแต่จริงๆอันนี้คือผานมือสองนะคะ ผานมือสองแต่ตรงไหนถ้าว่าเราเปลี่ยนให้ได้ลูกค้าก็เปลี่ยนให้นะคะ ค่ะ ก็เปลี่ยนสปริงคลัตช์ท้ายให้ค่ะ เปลี่ยนสปริงคลัตช์ท้ายให้เก็บสีให้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนนะคะตรงคลัตช์ท้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าได้ก็จะทำให้นะคะ ถึงจะเป็นรถมือสองก็จะทำให้ลูกค้าแบบเก็บรายละเอียดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะบอกตอนท้ายนะคะ ว่าสำหรับรถใหม่กับรถมือสองค่ะ ดูแบบไหนนะคะเนาะค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะคันนี้ นี่เลยนะคะคันนี้เอ๊ะทำไม มีอ็อกเซสซอรี่อะไรเยอะแยะเลยค่ะลงโครงหลังคาก็ทำไมไม่เหมือนอย่างที่คันตะกี้ค่ะ สำหรับคันนี้หลายท่านก็คงจะมองว่ารถใหม่หรือเปล่า <laughs> รถใหม่หรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ค่ะ เป็นรถมือสองเหมือนกันค่ะ เป็นรถมือสองเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่ผานไถค่ะ สำหรับคันนี้นี่ก็ลูกค้าบอกขอเปลี่ยนเป็นหลังคาแบบโครงสำเร็จค่ะ ทางสงวนพงศ์ก็มีให้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนค่ะ สำหรับคันนี้นี่ เลขชั่วโมงอยู่ที่500กว่าชั่วโมงค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ แต่ก็รถเอาไปใช้1ปีเหมือนกันค่ะรถออกไป1ปีเหมือนกัน แต่ลูกค้าเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ เรื่องลุยงานสภาพที่มาก็ค่อนข้างจะ นิดนึงละค่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็มาเก็บสีเก็บรั่วซึมให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ลูกค้าสั่งตรงใบมีดชุดใหม่ค่ะ สั่งตรงใบมีดชุดใหม่แล้วก็เปลี่ยนหน้ากระจังชุดใหม่ให้ แล้วก็ขอกาดข้างแบบลูกค้าก็ชอบความสวยงามอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เพิ่มเติมมาสำหรับลูกค้าที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มเติมขึ้นนะคะ รถมือสองนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ มือสองเหมือนกันค่ะ TT 3.50 ค่ะสองคันแล้วค่ะรถมือสองนะคะเนาะค่ะ ค่ะ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูกว้างๆก่อนเนาะค่ะ สำหรับคันนี้ หลายท่านก็จะถามว่าอันนี้ก็มือสองเหมือนกันใช่ไหม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะแยกไม่ออกระหว่างรถใหม่กับรถมือสอง <laughs> เหมือนจะแยกไม่ออกค่ะ <laughs> สำหรับคันนี้รถใหม่นะคะเป็นรถใหม่แกะกล่องค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ TT 3.50 ค่ะอันนี้รถใหม่จริงๆค่ะ รถใหม่นะคะให้ดูค่ะอันนี้ก็จะเตรียมส่งมอบวันที่ 13 ค่ะค่ะไปที่ลพบุรีค่ะเป็นลูกค้าเงินสดค่ะ สำหรับรถใหม่ดูยังไงรถมือสองดูยังไงค่ะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะยังแน่นเปี้ยค่ะสำหรับรถใหม่นะคะเนาะ ดอกยาง <laughs> สักครู่นะคะ ไปไงคะสวัสดีค่ะ
ผมก็
คะ
มาอุ่น
คะ
มาเอาคู่มือมาอุ่น
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญข้างบนเลยค่ะ <laughs> น้องรออยู่ค่ะข้างบนค่ะ
นี่ผมก็มานี่เจ้านี่ลุงมาตั้งนานแล้วผมจะพามาเอาอยู่
เชิญเลยค่ะ
ไปนะ
พระหมายถึงว่าอะไรมาเอาทะเบียน
นี่มาเอามาโอนผมมาออก3-4 คันแล้ว
ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
นี่ที่ผมพามานี่ที่ออกไปไว้นี่คัน
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญข้างบนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกค้านะคะมาติดต่อ รับป้ายทะเบียนค่ะเป็นลูกค้าเก่าสงวนพงศ์ค่ะลูกค้าเยอะค่ะวันวันหนึ่งก็มาหลายราย เดี๋ยวมาต่อกันนะคะลูกค้าค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถใหม่นะคะตะกี้บอกว่ารถใหม่ดูยังไงค่ะนี่เลยนะคะดอกยางค่ะสำหรับคันนี้ค่ะนี่ดอกยางยังแน่นเลยนะคะค่ะดอกยางค่ะ ค่ะ เป็นรถใหม่แกะกล่องค่ะ คันนี้คือรถใหม่แกะกล่องแต่เมื่อ2คันสักครู่นี้คือรถมือสองค่ะค่ะ เลขชั่วโมงก็จะอยู่ประมาณสัก ถ้ารถใหม่แกะกล่องนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะเนาะค่ะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ดู จาก การติดตั้งหลังคาติดอะไรประมาณนี้นะคะเนาะค่ะ แล้วก็ดูจาก serial number ค่ะ เราสามารถเช็คได้ค่ะเพราะว่ามีลูกค้านะคะบางท่านเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะเข้าใจคลาดเคลื่อนกับ ทางพี่อ้อยทางบริษัทนะคะเนาะว่า เห็นพี่อ้อยขายรถมือสองแล้วทำไมทำสภาพเหมือนรถใหม่ค่ะ ก็เลยไม่มั่นใจค่ะว่าพี่อ้อยเอา รถมือสองค่ะบิวสภาพ ขายเป็นรถใหม่ให้ค่ะ อันนี้ ความรู้สึกของลูกค้าประมาณนี้นี่เหมือนกับการเป็นการที่ ยังไงล่ะดูแคนบริษัทเนาะพูดตรงๆเลยค่ะเหมือนดูแคนบริษัทค่ะ ค่ะว่าเราทำ แบบนั้นให้ลูกค้า เราไม่ได้มีความสามารถทำได้ขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่าถ้ารถใหม่มันจะ มี serial number โชว์อยู่แล้วนะคะในสมุดรับประกันรถใหม่เขาจะมีสมุดรับประกันค่ะทุกคันนะคะเป็นสมุดสีน้ำเงินค่ะเล่มเล็กๆประมาณนึงอะค่ะแล้วในนั้นจะระบุ serial number ทั้ง หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังในนั้นนะคะแล้วก็ในนั้นก็จะระบุ ชื่อลูกค้าค่ะแล้วก็เราก็จะส่งข้อมูลตรงนั้นไปที่ทางบริษัทแม่ CNH ประเทศไทยค่ะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเช็คได้เลยว่า รถที่ลูกค้าซื้อ มีหมายเลขรถคันนี้โชว์อยู่ที่ทาง CNH ประเทศไทยไหมค่ะ ออกรถเมื่อไรค่ะได้รับการประกันแบบไหนค่ะสามารถเช็คเข้าไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ลูกค้ามั่นใจได้นะคะว่าจะไม่มีการย้อมแมวเด็ดขาดนะคะ ไม่ได้ย้อมแมวหรอกค่ะย้อมรถเนี่ยเนาะค่ะเพราะอะไรเพราะว่ามีลูกค้าบางคนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงนี้อยู่มีการ ต่อว่าต่อขานเห็นพี่อ้อยโปรโมทรถมือสองนะแต่ทำไมรถใหม่เลยก็เหมือนมีความ ไม่มั่นใจว่าพี่อ้อยทำรถ ใหม่เอารถมือสองขายให้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ บริษัทเรานะคะ เปิดมาประมาณ40กว่าปีแล้วค่ะค่ะชื่อเสียงก็ รักษามายาวนานแล้วค่ะอย่ามาทำลายชื่อเสียงเราขนาดนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าหรือว่าเป็น คนขายค่ะเราไม่กล้าที่จะทำลายบริษัทแบบนั้นนะคะอันนี้ค่ะขอ บอกกล่าวกันตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ สาเหตุที่ทำไมต้องทำรถมือสองให้สภาพใหม่เหมือน ใกล้เคียงรถใหม่ หลายคนเนาะก็ชอบตรงความสวยความงามค่ะค่ะรถ ไม่ว่าจะซื้อรถเก่ารถใหม่รถอะไรก็อยากได้รถที่มันได้รับการดูแลจากฝ่ายขายจากบริษัท <laughs> ตรงนี้ก็มันก็บ่งบอกถึงความใส่ใจค่ะบ่งบอกถึงความใส่ใจว่าทางบริษัทได้ดูแลให้ลูกค้าดีประมาณนี้เนาะตรงส่วนไหนดูแลให้ลูกค้าได้แต่รถมือสองนี้มันจะไม่มีสมุดรับประกันค่ะไม่มีการการันตีค่ะไม่มีวารันตีให้นะคะค่ะ แต่ว่าเราก็ดูแลให้ลูกค้านะคะให้แต่มีปัญหาตรงจุดไหนแจ้งกันเข้ามาค่ะเรามีทีม service ออกไปดูแลให้แต่ลูกค้าก็มีค่าใช้จ่ายค่ะมีค่าใช้จ่ายจะไม่เหมือนรถใหม่จะไม่เหมือนรถใหม่ว่า ใน1 ปีมีการรับประกันค่ะค่าแรงช่างฟรีนะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่รถมือสอง จะไม่มีการรับประกันนะคะจะไม่มีการรับประกันค่ะตรงส่วนไหนชำรุดเสียหายลูกค้าก็จะเป็นผู้ จ่ายจะไม่สามารถเคลมอะไรได้นะจ๊ะค่ะตรงนี้นะคะบอกกล่าว ข้อเท็จจริงกันตรงนี้นะคะให้เข้าใจตรงกันค่ะ อันนี้นะคะ หลายท่านนะคะอยากได้รถมือสองก็เข้ามาชมเข้ามาดูได้นะคะแต่สำหรับคันนี้นี่ลูกค้าจองแล้วนะคะ ลูกค้าจองแล้วแล้วก็เตรียมส่งมอบค่ะสำหรับรถมือสองของสงวนพงษ์ค่ะ ของสงวนพงษ์หรือว่าของพี่อ้อยขายนะคะจะไม่ได้เน้นว่าจะทำมาโชว์รอลูกค้านะคะจะเน้นให้ลูกค้าเข้ามาดูรถก่อนค่ะ เข้ามาดูรถก่อนแล้วก็ถึงจะ เก็บสภาพให้ค่ะพอใจถูกใจกันค่ะก็จะเก็บสภาพให้นะคะ ก็อย่าง2คันนี้ค่ะหลายท่าน มาดูก่อนแล้วนะจริงๆมาดูก่อนลูกค้าที่จะจอง2ท่านนี้มาดูแล้วก็เหมือนมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นว่าทางเราจะทำให้ได้ขนาดนี้ไหมก็ ไม่ได้จับไม่ได้จองแต่พอเห็นพี่อ้อยทำออกมาปุ๊บเห็นก็ทักกันเข้ามาอุ้ยเสียดายเสียดายประมาณนี้ <laughs> ค่ะออกเสียดายค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะก็2คันนี้แหละค่ะค่ะคันนู้นกับคันนี้ค่ะมือสองค่ะ2คันนี้ทางร้านก็ขายอยู่ที่ 570,000 ค่ะ 570,000 นี่คือได้อุปกรณ์2ชิ้นนะคะ1ใบมีดดันดิน2ผาน ไถนะคะลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาเป็นผานพวนหรือว่าจะเป็นผานบุกเบิกนะคะก็จะให้ลูกค้าค่ะในราคา 570,000 ค่ะ2คันนี้แต่ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า2คันนี้ลูกค้าจองแล้ว <laughs> นัดส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะก็ท่านใดอยากได้ 3.50 ก็รอสักนิดนึงนะคะอาจจะมีเข้ามาอีกค่ะอาจจะมีเข้ามาอีก ค่ะ อันนี้ก็บอกกล่าวกันนะคะเนาะค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะก็พี่อ้อยพามาไลฟ์สดชมค่ะไลฟ์สดมาชมรถ ในโชว์รูมค่ะ ค่ะแก๊งหัวเหลืองวันนี้ติดหน้ากระจังสีเหลืองทั้งหมดเลย4คันค่ะ แต่หลายท่าน ไม่ชอบสีเหลืองก็เลือกได้นะคะว่าจะเอาสีอะไรค่ะสีดำสีขาวสีแดงสีอะไรก็เลือกได้ค่ะสีน้ำเงินค่ะเลือกได้นะคะค่ะ ให้ชมนะคะ สำหรับรถใหม่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับรถใหม่ค่ะ TT 3.50 ตอนนี้ก็จัดโปรเลยค่ะจัดโปรลดราคาเหลืออยู่ประมาณ 670,000 ค่ะ 670,000 นี่คือรวมใบมีดผ่านไถนะคะรวมใบมีดผ่านไถแต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อเงินสดก็สามารถลด ราคาลงได้อีกนะคะ สามารถลดราคาลงได้อีกนะคะอันนี้พี่อ้อยบอกกล่าวราคาได้เลยนะคะนะตรงนี้นะจ๊ะ สำหรับโปรเดือนพฤษภานะคะเดือนพฤษภา 2564 เดี๋ยวใครไปดูย้อน ผ่านคลิปผ่านไปแล้วก็จะมา <laughs> บอกว่าพี่อ้อยเคยบอกโปรประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้พี่อ้อยก็จะระบุ วันที่เอาไว้นะคะว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 นะคะโปรสำหรับเดือนพฤษภาค่ะ คันใหม่คือคันนี้นะคะรถใหม่แกะกล่องจ้ามีการรับประกัน1 ปีเต็มค่ะ อะไรตรงไหนเสียหายก็เคลมได้นะจ๊ะค่ะ มีการดูแลให้ตลอดระยะเวลา1 ปีค่ะสำหรับรถมือสองคันนู้นลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายเวลารถมีปัญหา ค่ะ แต่ชั่วโมงการทำงานคันนี้ ก็ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ500 กว่าชั่วโมงค่ะสำหรับคันนู้น1,000 กว่าชั่วโมงค่ะแต่ว่าสภาพก็ไม่แตกต่างกันค่ะสภาพการทำงานคือทำงานแต่ละพื้นที่ค่ะ ทำงานแต่ละพื้นที่ค่ะการใช้งานก็อาจจะแตกต่าง กันแต่ว่าสภาพรถออกมาก็ไม่ได้แตกต่างกันใกล้เคียงกันนะคะ TT 3.50 ก็เป็นรถ49 แรงม้านะคะ3สูบค่ะเป็นรถ49 แรงม้า3สูบค่ะ 2,700 ซีซีค่ะ 2,700 ซีซีค่ะ แรงบิดอยู่ที่180ที่ 1,300 รอบนะจ๊ะค่ะก็รีวิวกันให้เห็นนะคะ ถังน้ำมันก็จุได้62 ลิตรเลยค่ะ <coughs> สำหรับโปรเดือนพฤษภานะคะนอกจากว่ามีส่วนลดให้แล้วนะคะ ทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ยังจะเติมน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะคะเติมน้ำมันให้นะคะเต็มถังเลยจ้ะตอนนี้นะคะ สำหรับโปรเดือนพฤษภาค่ะ ล้อหน้าก็ 9.5 24 นะคะล้อหลัง 14.9 28 จ้ะค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำหนักปลายแขนยกตัวนี้อยู่ที่ 1,800 กิโลกรัมนะคะหรือว่า 1.8 ตันนะจ๊ะค่ะ ที่ 3.50 ค่ะก็จะเห็นข้างหลังนี่คือ รีโมทวาล์วนะคะตัวสีเขียวค่ะเอาไว้ให้ลูกค้าไว้ใช้งาน ต่อเทเลอร์ดัมได้นะคะหรือว่าใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ต้องเอาน้ำมันไฮดรอลิกออกมาใช้ภายนอกนะคะสงวนพงษ์แทรกเตอร์จะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงรีโมทวาล์วนะคะเก็บไว้ให้ลูกค้าไว้ใช้งานนะคะเพราะว่าเราจะแยก control ใบมีดให้ลูกค้านะคะ ที่เห็นทางด้านขวามือค่ะ คันโยกก็จะคนละส่วนกันนะคะคันโยกค่ะคันโยกใบมีด1อันคันโยกลงรีโมทวาล์ว1อันนะคะตรงนี้ค่ะ เบาะก็เป็นเบาะสปริงแบบรับน้ำหนักนะจ๊ะค่ะลูกค้าตัวโตๆสามารถนั่งได้เลยค่ะมีชุดลากจูงให้ค่ะใหญ่แข็งแรงนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงระบบ PTO นะคะก็540นะคะ สามารถที่จะ reverse ได้นะคะมีระบบ ground speed หมุนตามรอบล้อได้นะจ๊ะค่ะ สำหรับตรงอุปกรณ์นี้ก็จะเป็นผานไถของ SPT นะคะเรามีโรงงานผลิตเองค่ะของสงวนพงษ์แทรกเตอร์นะคะได้รับการ ดูแลรับประกัน1ปีเต็มพร้อมกับตัวรถนะคะ SPT ค่ะมีปัญหาตรงจุดไหนก็ดูแลให้ลูกค้าค่ะใส่จาน24ให้ลูกค้าค่ะ น้ำหนักอยู่400กว่าโลนะคะสำหรับผานไถของสงวนพงษ์แทรกเตอร์ที่ติดให้ 3.50 ค่ะ400กว่าประมาณ400ไปปลายๆประมาณ495ค่ะตัวนี้ค่ะ ได้น้ำหนักแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานนะคะก็นิวฮอลแลนด์นี่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ งานไร่ดีงานนาเด่นค่ะงานนานี่นาแห้งนาดอนนี่โอสบายเลยค่ะได้งานไปเต็มประสิทธิภาพแน่นอนค่ะเพราะว่าขายดีกันอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะโดยเฉพาะรุ่น TT 3.50 ค่ะ สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยค่ะงานไถเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเขาอยู่ที่ 2,160 เลยนะคะ ไม่รวม weight นะคะไม่รวม weight ไม่รวมหลังคาไม่รวมอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารวมอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะอยู่สัก3ตันกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ ต้องการหลังคานะคะอันนี้จะให้ดูทั้งสองแบบนะจ๊ะว่าอย่าต้องการหลังคาแบบไหนเราก็จัดให้ลูกค้าได้นะคะแต่ว่าหลังคาทางด้านขวามือนี้จะเป็นหลังคาที่ทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ จัดทำให้ลูกค้านะคะจะแข็งแรงค่ะเป็นโครงเหล็ก ยึดด้านในบังโคลนนะคะ ยึดด้านในบังโคลนค่ะทำให้เหมือนกับเราดามบังโคลนไปด้วยนะคะตัวนี้ค่ะแล้วเรายังมีพื้นที่บนบังโคลนเหลือไว้ใช้งานตรงนี้นะคะ จะวาง กล่องวางกระติกน้ำอะไรนี่ได้สะดวกสบายค่ะ แต่สำหรับโครงหลังคาตัวนี้ค่ะก็สวยงามค่ะแล้วแต่ลูกค้านะคะว่าจะเลือกนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกนะคะทั้งสองแบบนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าอยากได้ค่ายนั้นค่ายนี้ค่ะก็ทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกค้านะคะว่าลูกค้าอยากได้ตรงส่วนไหนค่ะก็เดี๋ยวเราคุยกันได้นะคะว่าต้องการอุปกรณ์ของค่ายไหนอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเข้ามาคุยกันได้นะคะค่ะ แต่เรื่องราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปค่ะตรงนี้นะคะ ทักทายทุกท่านนะคะวันนี้ไลฟ์สดพี่อ้อยจ้ะมาชมแก๊งหัวเหลือง ค่ะแก๊งหัวเหลืองวันนี้ค่ะหน้ากระจังสงวนพงษ์แทรกเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ มีร้านที่ทำหน้ากระจังให้เรานะคะ มีร้านที่จะทำหน้ากระจังให้เรา ก็จะเป็นของสงวนพงษ์นะคะตรงนี้จ้ะ หลายคนอาจจะเวียนหัวเนาะพี่อ้อยเดินไปเดินมาค่ะชมค่ะ TT 3.50 ค่ะมือ2มือ1ค่ะ TT 4.65 ค่ะ ข้างในนู่นก็จะเป็นรถฟอร์ดค่ะอันนั้นก็ดูเรื่อยๆแล้วเนาะค่ะช่วงนี้พี่อ้อยขายรถฟอร์ดได้หลายคันอยู่ค่ะมีส่งมอบรถฟอร์ดด้วยนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาค่ะโทรหาพี่อ้อยนะคะ0619539646ค่ะ0619539646นะคะโทรหาพี่อ้อยนะคะทักไลน์ได้เลย add ไลน์เข้าไปนะคะ จะเด้งไลน์ขึ้นมาว่าพี่อ้อยนิวฮอลแลนด์นะคะสอบถามกันเข้ามาค่ะเงื่อนไข การดาวการผ่อนนะคะซื้อสดลดได้ไหมค่ะผ่อนรายปีได้ไหมรายเดือนได้ไหมค่ะทักทายกันเข้ามาค่ะ สงวนวงแทรกเตอร์นี่จัดไฟแนนซ์มายาวนานแล้วค่ะ 30-40 ปีแล้วค่ะ เป็นที่พึ่งของเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะสงวนพงษ์แทรกเตอร์นะคะ ท่านใดที่เคยซื้อรถกับทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ก็ทราบดีนะคะ อันนี้อะไรนะคะทักทาย FC เนาะอันนี้น้องอะไรน้องสุขอยู่ที่ใจค่ะขอบพระคุณค่ะถ้าเข้ามาจ้า อันนี้น้องอะไรเนาะค่ะน้องบอกว่ารถยังใหม่กิ๊กอยู่เลยจ้ารถมือสองยังใหม่อยู่เลยค่ะตรงนี้นะคะก็จัดให้ลูกค้าค่ะ ตอนที่ซื้อรถมือสองเขาก็ต้องการให้ได้สภาพ เหมือนรถใหม่อยู่แล้วถูกต้องค่ะ อันนี้น้องบอกว่าอยากได้สักคันยินดีค่ะยินดีดูแลให้นะคะจ้าค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้นะคะวิกฤตที่ สถานการณ์โควิดตอนนี้ค่ะก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะแล้วก็ ขอให้ มีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรนะคะทุกท่านเลยค่ะขอให้ราคาพืชผลทางการเกษตรดีๆนะคะรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะ ขอให้ หมดหนี้หมดสินนะคะท่านใดที่มีหนี้มีสิน <laughs> เหมือนพี่อ้อยค่ะก็ขอให้หมดหนี้หมดสินค่ะท่านใดที่ ไม่มีหนี้สินก็ค่ะก็ อย่าให้มีหนี้สินละกันค่ะขอให้มีแต่รายได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามค่ะยังไงก็ทักทายหากันนะคะสนใจรุ่นไหนค่ะรถใหม่รถมือสองรถไถฟอร์ดค่ะอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะมีให้เลือกสรรทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ 0619539646 0619539646 นะคะโทรหาพี่อ้อยจ้าค่ะ ปรึกษาได้ทุกเงื่อนไขค่ะค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ เย้